โรคราสนิมในกาแฟตอนนี้ถือเป็นโรคที่เป็นศัตรูหลักของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟครับโดยส่วนใหญ่โรคราสนิมมักจะมีจุดลักษณะคล้ายกับสนิมขึ้นอยู่บนใบอ่อนแล้วก็ใบแก่ด้านบนก็จะมีจุดสีเหลืองส่วนด้านใต้ใบตรงจุดเดียวกันมักจะเจอสปอร์ซึ่งหากต้นกาแฟมีอาการของโรคราสนิมอย่างรุนแรงจะมีจุดสีเหลืองไปทั่วใบครับทำให้ใบร่วงแล้วก็ผลผลิตน้อยลง ปัญหานี้ทำให้สถานีวิจัยและศูนย์ฝึกอบรมเกษตรที่สูงขุนช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการวิจัยดูแลแล้วก็พัฒนาให้ต้นกาแฟสามารถทนต่อโรคราสนิมได้ด้วยการหมั่นดูแลและก็ตกแต่งกิ่งใบครับไม่ให้ส่วนใบที่เป็นสนิมนั้นลามไปทั่วทั้งต้น
จากเราไม่ได้ผสมพันธุ์ขึ้นมาเองเนาะแต่เราเอาพันธุ์ที่มีอยู่ในนานาชาติที่เขาได้พัฒนามาระดับหนึ่งเอามาปลูกไว้ที่นี่แล้วเราก็คอยติดตาม ในกลุ่มที่มีความทนทานพอสมควรเนี่ยก็คือกลุ่มสายพันธุ์คาติมอร์ คาติมอร์เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างอาราบิก้าและโรบัสต้า นะผสมข้ามชนิดเลย เสร็จแล้ว มันจะได้ยีนที่ต้านทานราสนิมมาจาก ชนิด โรบัสต้า แล้วก็ได้ความดีเด่นความอร่อยจาก ชนิดอาราบิก้า
ส่วนด้านผลผลิตกาแฟในปีนี้ครับสถานีวิจัยและศูนย์ฝึกอบรมบนพื้นที่สูงขุนช่างเคี่ยนคาดการเอาไว้ว่าจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นมากจากปีที่แล้วพอสมควรเลยครับเนื่องจากปีที่แล้วนั้นอยู่ในช่วงที่กาแฟให้ผลผลิตน้อยจึงได้มีการส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรในพื้นที่เกี่ยวกับการดูแลโรคราสนิมไปมากแล้วครับ